สวัสดีครับ ผมพีนะครับจากช่อง Hisense Thailand นะครับ วันนี้เรามานอกสถานที่นะครับ เราอยู่ที่โชว์รูมของ AR Technology นะครับในโซนพระรามเก้านะครับ วันนี้เราพามาดูสินค้า Hisense ครับ ตัว Lasertv ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วเลย ค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับ ซึ่งตัว Lasertv ตัวนี้นะครับเป็นการผสมผสานระหว่าง สอง เทคโนโลยีเข้าด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นตัวของเทคโนโลยีโปรเจคเตอร์นะครับแบบ Ultra Short Throw นะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือจะเป็นเทคโนโลยีของตัวทีวีนะครับ ซึ่งทำให้ตัว Lasertv ตัวเนี้ยสามารถแสดงภาพได้มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้ว แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีของทีวีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix นะครับ Disney นะครับ หรือแม้กระทั่งการเสียบสายอากาศดูทีวีปกติก็ได้ หรือว่าเราจะเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ดูแอปพลิเคชัน หรือว่าดูช่องทางต่างๆ ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Lasertv เนี่ยมันมีความแตกต่างกับทีวีปกติทั่วไป หรือว่าต่างกับโปรเจคเตอร์ปกติทั่วไปยังไงนะครับ ไปดูกันเลย จุดเด่นๆเลยนะครับของตัว Lasertv ที่ทำให้แตกต่างกับทีวีธรรมดานะครับ อย่างแรกที่บอกไปนะครับก็คือเป็นในเรื่องของขนาดนะครับทีวีเนี่ยต้องบอกว่าถ้ามันไซส์มากกว่า แปดสิบ นิ้วขึ้นไปเนี่ยมากกว่า แปดสิบห้า นิ้วขึ้นไปเนี่ยราคามันจะโดดออกมาค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ แล้วอีกปัญหาหนึ่งที่เราจะพบสำหรับตัวของทีวีเลยนะครับ ก็คือการสะท้อนนะครับของตัวหน้าจอ ยิ่งเรามีจอใหญ่เท่าไหร่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเราเปิดไฟดูทีวีเนี่ยแสงมันจะสะท้อนกลับมาในฉากที่มันมืดเราจะเห็นหน้าตัวเองค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ Lasertv ในขนาดจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วเนี่ยปัญหาตรงนั้นจะไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าจอที่เราใช้สำหรับ Lasertv เนี่ยเราใช้จอที่เป็น เอ แอล อาร์ นะครับ หรือเราเรียกกันว่า Anti Light Rejecting นะครับ ซึ่งเป็นจอที่บล็อกการสะท้อนแสงนะครับ ตัวลักษณะจอเนี่ยรูปแบบเขาเนี่ยจะเป็นการมีรอยหยัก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 นะครับ เพื่อทำการรับแสงจากด้านจากด้านล่างนะครับ หรือถ้าสมมติว่าเราวางโปรเจคเตอร์ไว้ด้านบนเนี่ยเราก็รับแสงจากด้านบนก็ได้นะครับ อันนี้เป็นข้อดีของตัวจอช่วยบล็อกแสงจากสภาพแวดล้อมรอบด้านได้อย่างดีนะครับ อย่างที่สองนะครับที่ทำให้ Lasertv เนี่ยดีกว่าทีวีปกติทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของระยะในการดูนะครับ ต้องบอกงี้ครับว่าลักษณะของตัว แอล อี ดี ที วี เนี่ยเวลามันยิงแสงออกมาเนี่ยมันเป็นการยิงแสงมากระทบกับตาเราโดยตรงนะครับ ซึ่ง ยิ่งจอใหญ่เท่าไหร่แสงที่มันส่องออกมาเนี่ยมันก็จะยิ่งกระทบกับดวงตาเรามากเท่านั้นทำให้เราต้องเว้นระยะห่างในการดูทีวีเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแต่ตัว Lasertv นะครับหลักการทำงานของเขานะครับจะเป็นการยิงแสงไปยังตัวจอนะครับแล้วก็สะท้อนกลับมายังดวงตาเรานะครับ ซึ่งมันจะช่วยถนอมสายตาเรามากยิ่งขึ้นอีกข้อดีหนึ่งนะครับก็จะช่วยทำให้ระยะในการมองที่เราต้องเว้นห่างจากปกติเนี่ยถ้าเป็นทีวีระยะร้อยนิ้วเนี่ยต้องเว้นห่างไปถึงสี่เมตรห้าเมตรนะครับเราอาจจะยืนประมาณสามเมตรสองเมตรกว่านะครับก็สามารถนั่งดูได้เต็มที่แล้วอันนี้คือข้อดีของตัว Lasertv เลยนะครับที่แตกต่างกับทีวีปกติทั่วไปในส่วนต่อมานะครับถ้าสมมุติว่าเราเทียบกับตัวของโปรเจคเตอร์เนี่ยสิ่งที่มีความแตกต่างกันเลยนะครับก็คืออย่างที่เราเห็นว่าผมวางตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยไว้ด้านหน้าตัวจอเลยนะครับที่จริงระยะความห่างเนี่ยระหว่างตัวจอไปจนถึงด้านหน้าของตัว Lasertv นะครับหรือว่าโปรเจคเตอร์เนี่ยมันห่างกันประมาณเจ็ดสิบแปดเซนนะครับโดยประมาณนะครับเราก็สามารถยิงภาพขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบนิ้วได้แล้วซึ่งจะแตกต่างกับโปรเจคเตอร์รุ่นเก่านะครับที่เวลามันฉายเนี่ยเราต้องการภาพใหญ่เนาะเราต้องวางโปรเจคเตอร์ไว้ค่อนข้างไกลนะครับอันนี้จะเรียกเป็นแบบ ultra short throw นะครับระยะสั้นโปรเจคเตอร์รุ่นเก่าๆเนี่ยเขาจะเรียกเป็นแบบ long throw นะครับก็คือระยะยาวนะครับซึ่งข้อเสียของระยะยาวคือเราจะเสียพื้นที่ระหว่างทางเดินตรงเนี้ยไปค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าถ้าสมมติเราเดินมาก็จะติดเงาของเรานะครับแต่ตัว Lasertv นะครับที่เป็นแบบ Ultra Short Throw ตรงนี้จะเข้ามาแก้ปัญหาเลยเวลาเดินผ่านไม่มีปัญหานะครับเว้นระยะจากตัวจอถึงตัวเครื่องเจ็ดสิบแปดเซนเองนะครับไม่เยอะนะครับอันนี้คือข้อดีแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งจะเห็นว่าผมอยู่ตรงแสงไฟที่ค่อนข้างสว่างนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือสีจอนะครับหรือว่าตัวของคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันจะไม่ได้ drop ลงไปเลยนะครับมันจะไม่ได้ drop ลงไปเลยนะครับถ้าเป็นโปรเจคเตอร์รุ่นเก่าๆสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ เราต้องปิดไฟภาพมันถึงจะชัดนะครับแต่ตัวนี้มันสู้แสงได้ค่อนข้างดีนะครับตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สามพัน ลูเมนนะครับก็ถ้าเปรียบเป็นทีวีเนี่ยก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย nit เลยนะครับสว่างนะสว่างสู้แสงนะครับได้ค่อนข้างดี ทีนี้นะครับเรามาคุยกันถึงตัวความลับของ Lasertv แอล เก้า เอช กันนิดนึงละกันนะครับก็ตัวของ แอล เก้า เอช เนี่ย จุดกำเนิดแสงของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ trichroma นะครับหรือว่าข้างข้างในเนี่ยจะมีหลอดไฟอยู่สามหลอดเลยนะครับเป็น อาร์ จี บี นะครับแยกสีเลยนะครับซึ่งจะแตกต่างกับโปรเจคเตอร์ทั่วไปตรงที่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้เป็น single light นะครับหรือว่าเป็นแสงเดียวนะครับในการในการสร้าง สีออกมานะครับแต่ของเราเนี่ยเป็น trichroma นั่นเป็นเหตุผลทำให้ทำไม Lasertv แอล เก้า เอช ถึงจะทำความสว่างได้ค่อนข้างดีนะครับอันนี้แหละ นอกจากทำความสว่างได้ดีแล้วนะครับต้องบอกว่าในเรื่องของสีเนี่ยสำหรับ Lasertv ตัวนี้นะครับของเราสามารถทำสีนะครับได้ในระดับ บี ที สองพันยี่สิบ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือมากกว่าระดับโรงภาพยนตร์อีกนะครับ ค่อนข้างสีเนี่ยก็จะค่อนข้างชัดเจนนะครับ ยิ่งเราปิดไฟดูนะครับ มันก็ยิ่งชัดกว่าเดิม ถามว่าทำไมผมถึงบอกว่าปิดไฟดูมันจะยิ่งชัดกว่าเดิมนะครับ เนื่องจากว่าเราอย่าลืมว่าสุดท้าย ต้นกำเนิดของมันคือโปรเจคเตอร์อยู่นะครับ สิ่งที่โปรเจคเตอร์แสดงสีออกมาเนี่ย จะแสดงสีได้ดีที่สุดก็คือในการที่เราอยู่ในห้องที่มันควบคุมแสงได้ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าปิดไฟแล้วเปิดหนังสักเรื่องหนึ่งนะครับ มันจะสามารถแสดงประสิทธิภาพออกมาได้ดีขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
One lap, they're just trying to generate as much heat in the tyres as they possibly can. You can see them weaving.
All right, I don't know exactly how much bandwidth you have for this right now, but I feel like we should talk a little bit about some other players on the field today. Uh, first of all, my favorite is the guy in the Golden Bay monstrosity over there. Uh, that's Team Kappa. That guy.
ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของภาพกันบ้างนะครับของตัว Lasertv นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับความละเอียดของภาพเนี่ยจะอยู่ที่ โฟร์ เค เลยนะครับ ค่อนข้างคมชัดนะครับ สีอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เป็น บี ที สองศูนย์สองศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากกว่าโรงภาพยนตร์แน่นอนในเรื่องของตัวสี นอกจากนี้นะครับทีวีของเรานะครับยังรองรับระบบ เอช ดี อาร์ ขั้นสูงอย่างตัวของ Dolby Vision ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมเปิดคอนเทนต์นะครับใน Netflix นะครับตัวของ The Gentleman นะครับ เห็นไหมมันขึ้น Dolby Vision Dolby Atmos มาเลยนะครับ อันเนี้ยเรารองรับขั้นสูงเลยนะครับ Dolby Vision ก็เข้ามาช่วยในเรื่องของตัวภาพนะครับทำให้เราเห็นรายละเอียดต่างๆของภาพมากยิ่งขึ้น ในส่วนตัวของ Dolby Atmos เนี่ยเป็นการจำลองเสียงนะครับ ให้มัน surround ให้เราเหมือนอยู่ในโรงหนังนะครับ ตัวขนาดของลำโพงอยู่ที่ สี่สิบ วัตต์เลยนะครับ เป็น front firing ยิงมาข้างหน้านะครับ ค่อนข้างดังเลยนะครับ อันนี้จะค่อนข้างดีนะครับ ระบบปฏิบัติการนะครับ ต้องบอกว่าระบบปฏิบัติการเนี่ยเป็นระบบ VIDAA นะครับ ระบบ VIDAA จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือหนึ่งนะครับ รวดเร็วใช้งานง่ายแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ในส่วนรวดเร็วรวดเร็วยังไง ผมเปิด YouTube ให้ดูนะครับ ผมกด YouTube ไปนะครับปุ๊บ เขาขึ้นเป็นคอนเทนต์ YouTube หรือว่าหน้า YouTube ทันทีนะครับ ทีนี้ถ้าผมกด ออกนะครับ กดปุ๊บ เขาก็จะออกทันทีนะครับ เนี่ยระบบจะค่อนข้างไวมากๆนะครับคำว่ารวดเร็ว อันนี้โชว์ให้ดูแล้วนะครับ ในส่วนต่อมาความปลอดภัยนะครับ ต้องบอกว่าระบบ VIDAA เป็นระบบที่ทาง Hisense เนี่ยพัฒนาขึ้นเองนะครับ ก็จะค่อนข้างปลอดภัย เราได้รับการรับรองจากสถาบัน TÜV Rheinland ด้วยนะครับ จากยุโรปนะครับ ว่าเราปกป้องข้อมูลผู้ใช้งานเป็นอย่างดีนะครับ ตัวของ VIDAA คำว่าใช้งานง่ายนะครับ ง่ายๆ เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ โดยการที่กดปุ่มรีโมทค้างนะครับ เปิด YouTube นะครับ ไปหน้า YouTube ทันทีเลยนะครับ ไปหน้า Home กลับไปหน้า Home ทันทีนะครับ ค่อนข้างรวดเร็วมากๆนะครับ อีกอย่างถ้าสมมติว่ารีโมทไม่อยู่กับตัวเราทำยังไงได้บ้างนะครับ ต้องบอกนี้นะครับของ VIDAA เนี่ยเรามีนะครับ เรามีแอปพลิเคชันอยู่นะครับ ชื่อว่า VIDAA นะครับ มีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมใช้งานยังไง โอเคนะครับ อย่างแรกก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันตัวของ VIDAA นะครับ มีเงื่อนไขอยู่ว่าต้องใช้ Wi-Fi วงแลนเดียวกันนะครับ ทีนี้เราก็กดไปที่ Connect Device นะครับ แล้วก็กดชื่อตัวของ Lasertv เลยนะครับ ก็เป็นทีวีในห้องนั่งเล่นนะครับ แล้วก็กดรหัสนะครับ ของตัวทีวีที่เขาโชว์ขึ้นนะครับ ทีนี้ผมก็เปลี่ยนตัวของมือถือผมเนี่ยให้เป็นรีโมทได้แล้วนะครับ เป็นรีโมทยังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกผมจะนะครับ ผมจะเปลี่ยนตัวของนะครับ ผมจะเปลี่ยนตัวของทีวีนะครับ เข้าเป็นตัวของแอปพลิเคชันก่อนนะครับปึ๊บ อ่ะผมลองเข้าไปที่ตัวของเบราว์เซอร์นะครับ อย่างที่เคยโชว์ให้ดูนะครับเบราว์เซอร์ปึ๊บนะครับ พอเข้าไปเบราว์เซอร์แล้วเนี่ย ผมสามารถเปลี่ยนตัวของมือถือผมเนี่ยให้เป็นเมาส์ก็ได้นะครับ นี่ใช้งานเป็นเมาส์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนนะครับให้เป็นคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ผมสามารถพิมพ์แล้วก็ search อะไรก็ได้นะครับ เข้าไปนะครับ อันนี้เป็นจุดใช้งานง่ายของตัว VIDAA อีกจุดหนึ่งนะครับ หรือถ้าไม่พิมพ์เราจะทำไงได้บ้างนะครับ เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงผ่านมือถือก็ได้นะครับ เช่นผมกดนะครับ เปิด YouTube นะครับ มันก็ไปหน้า YouTube ทันที อันเนี้ยจะเป็นในเรื่องของใช้งานง่ายของตัว VIDAA มากๆนะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันเนี่ยของตัว VIDAA เนี่ยผมต้องบอกว่ามีให้ด้านหน้าหมดแล้วนะครับ อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ ใช้งานค่อนข้างง่ายไม่ยากนะครับ ในเรื่องใช้งานง่ายนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ Lasertv ของเรานะครับ สามารถ AirPlay จากมือถือที่เป็น Apple เนี่ยโยนขึ้นไปยังจอก็ได้ หรือแม้แต่ Share Screen ของ Android นะครับ เราก็สามารถโยนข้อมูลต่างๆ หรือว่าแชร์หน้าจอไปยังเครื่องก็ได้นะครับ วิธีการง่ายมากเลยนะครับ ผมเปิดเครื่องรูดขึ้นมานะครับ แล้วก็ปุ๊บกด AirPlay นะครับ หาข้อมูลนะครับ แล้วก็แค่กด ที วี ไปนะครับ เขาก็จะขึ้นรหัสมาให้ผมกดเนาะ ศูนย์ห้าศูนย์หก นะครับ ทีนี้นะครับ พอผมกดปุ๊บ ผมก็สามารถแชร์หน้าจอได้แล้วนะครับ นี่ผมก็สามารถแชร์หน้าจอเล่นต่างๆได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นความลื่นนะครับ อยู่ที่ความเร็วของอินเทอร์เน็ตที่เราใช้งานด้วยนะครับ ตรงนี้ ในเรื่องของเสียงนะครับ สิ่งที่ผมอยากโชว์เลยก็คือ กำลังวัตต์ สี่สิบ วัตต์เนี่ยที่มาพร้อมกับ Dolby Atmos เนี่ยเขาจะขับเสียงออกมาได้ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ไปด้วยกัน
เป็นไงบ้างครับ สเปคของตัว Lasertv ค่อนข้างน่าสนใจเลยใช่ไหมครับ แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย ถ้าฉันอยากซื้อ ฉันควรทำยังไง หรือว่าฉันควรมีพื้นที่เท่าไหร่ล่ะนะครับ อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะครับ เราต้องดูพื้นที่ก่อนว่าพื้นที่สามารถวางได้ไหมนะครับ ต้องบอกงี้ว่าควรเผื่อพื้นที่นะครับ ระหว่างความกว้างเนี่ยประมาณ สาม เมตรนะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่ฐานของตัวเครื่องนะครับ ไปจนถึงข้างบนเนี่ยสองเมตรนะครับ แล้วการวางตัวเครื่อง Lasertv นะครับไปถึงจอนะครับ ต้องบอกงี้ว่าจากตัวจอเนี่ยมาถึงตัวเครื่องนะครับประมาณ สามสิบแปด เซนนะครับ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด เซนเองนะครับ ใช้ระยะไม่เยอะเลยนะครับ ค่อนข้างสั้นมากๆนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ Lasertv นะครับ เหมาะสำหรับทุกสายเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นคอหนัง คอเกม คอกีฬานะครับ เหมาะสำหรับทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครนะครับสำหรับจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วที่กว้างใหญ่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถนะครับติดต่อทาง เอ อาร์ Technology นะครับ ซึ่ง Contact อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เราสามารถติดต่อได้เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ อันนี้ข้อมูลต่างๆ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้เพิ่มเติมนะครับ สามารถถามทาง เอ อาร์ หรือว่าพนักงานขายตามห้างได้นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ขอจบการ review นะครับของตัว แอล เก้า นะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณน้องพีนะคะจาก Hisense Thailand นะคะที่มาให้ข้อมูลตัว Hisense แอล เก้า เอช ค่อนข้างละเอียดเลยค่ะ รวมทั้งความรู้ระหว่างตัว Laser ที วี ที วี หรือโปรเจคเตอร์นะคะว่าต่างกันยังไงสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากเข้ามาชม อยากมีประสบการณ์จริงของตัวเครื่องนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ เอ อาร์ Technology นะคะ รายละเอียดตามด้านล่างนี้เลยค่ะ